สวัสดีอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนวันนี้น้องเจี๊ยบจะพามาเก็บ อ่า พามาชม ต้นข้าวโพดหวานด้วยเนาะที่น้องเจี๊ยบ ขุดคูน้ำร่องน้ำไปเมื่อวานนะคะ ฝนตกลงมาใส่นะคะ เออ ก็สูงพอสมควรเนาะ นี่นะคะ เป็นข้าวโพดหวานทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ทางนู้นด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้องเจี๊ยบเจี๊ยบจะพามาเก็บเอ่ออะไรดี ผักตำลึงนะคะ ผักตำลึง ไปใส่นึ่งปลาเนาะโอ้น้องนิ้งมาปลูก กวักมรกตอยู่ตรงนี้นะคะ กวักมรกตเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดของน้องเจี๊ยบนะคะ ที่ทำเมื่อวานอ้าวทำไมมันล้มไปเอ็นไปทางนู้นแล้วเนาะ เออนะคะ นี่นะคะ ผักตำลึงเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เนาะเดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะพามาเก็บ ยอดตำลึงนะคะ นี่นะคะ ยอดตำลึงไปนึ่งปลาเลยนะคะ ยอดตำลึงออกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน จากธรรมชาตินะคะ อันนี้ น้องเจี๊ยบไม่ได้ทำค้างเนาะ แบกะดินนะคะ ทุกคนแต่ยอดออกเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะน้องเจี๊ยบกำลัง จะเก็บไปนึ่งใส่ปลานะคะ นี่นะคะ ทักทายส่งกำลังใจกันนะคะ ทุกคนนะคะ ใครมาแล้วก็มาเก็บ ยอดตำลึงกับน้องเจี๊ยบด้วยนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่นะคะน้องเจี๊ยบจะไปนึ่งใส่ปลานะคะ ทุกคน เออนะ อามีใบไม้ใส่ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ น้องเจี๊ยบก็ยังไม่ได้มาถอนหญ้าออกจากเขานะคะ เออนะคะ รถไข่เนาะ นี่นะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกเลยเนาะเสียงรอบข้างนะคะ ยอดตำลึงก็เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน อยู่ตรงนี้กันเนาะ นี่นะคะ เอาใบไม้ออกก่อน เศษใบไม้นะคะ อันนี้ยอดใบอ่อนๆก็เก็บไปได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ มาเก็บยอดผักบุ้งด้วยนะคะ ทุกคน ยอดผักบุ้งยอดผักขมเนาะเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ยอดผักบุ้งนะคะ ยอดผักบุ้งก็นึ่งอร่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะอวบๆทั้งนั้นเลยเนาะยอดผักขมด้วยนะคะ นี่นะคะ ยอดอวบๆเลยนะคะ มาเก็บก็ได้เยอะแล้วนะคะ ผักขมผักบุ้งตำลึงเนาะ อยู่ด้วยกันนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเนาะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบก็จะเอาไปนึ่งปลาเดี๋ยวตอนนึ่งปลาค่อยเจอกันอีกทีนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะหาเก็บผักก่อนนะคะ เยอะเลยนะคะ ยุงก็เยอะนะคะ ทุกคน เนาะนี่นะคะ ผักตำลึงเนาะ ผักตำลึงก็เยอะแยะนะคะ แถวนี้เนาะ นะเดี๋ยวน้องเจี๊ยบขอไปเก็บผักก่อนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากจ้า เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนนึ่งปลานะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนจ้า ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ